ญาติธรรมบอกว่าที่อยู่เนี่ยค่ะหลวงตาบ้านนะคะมันเหมือนตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีเนี่ยค่ะ
ก็ดีเราจะได้แผ่ ในวิญญาณผ่านไปผ่านมา
ไม่ต้องแก้ไขเหรอคะ
ไปแก้ไขทำไมล่ะ ทางสามแพร่งบางทางมันก็มีนะบางทางก็ไม่มีหรอกครับ มันไม่ใช่มี ทุกสามแพร่งนะไม่ใช่
แต่ถ้าคนในบ้านเขาสวดจักรพรรดิอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วเนาะคะ
ใช่ เอาวิญญาณเป็นเพื่อนนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไง ผีดีกว่าคนนะคบผีไว้ครับ ผีไม่เอาอะไรหรอกไม่เอาบุญนะ มันไม่ต้องการเครื่องเส้นนะ เวลาสวดมนต์ก็ นึกให้เขามาสวดกับเราด้วยนะ
แล้วอย่างวิญญาณช่วยให้ค้าขายดีๆได้ไหมคะ
โอ้โหวิญญาณเนี่ยตัวช่วยอย่างดีเลยนะ
แล้วอย่างญาติธรรมอีกท่านค่ะบอกว่าบ้านนะคะ ทำเป็นห้องให้เช่าเนาะคะ ในห้องเนี่ยก็พักมาหลายคนแล้วไม่มีปัญหาอะไรค่ะแต่คนเช่าล่าสุดที่เพิ่งมาอยู่ได้แค่เดือนนึงเนี่ยบอกว่ากลางคืนน่ะได้ยินเสียงตะกุกตะกักอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนมีคนมาเข้าฝันว่าไม่ให้อยู่อย่างเงี้ยค่ะเขาสงสัยว่าทำไมเกิดเหตุการณ์นี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะมีเงี้ยค่ะ
อ้าว ก็คนนำมาไง แต่คนที่อยู่ก่อนน่ะ มันนำมาแล้วก็ทิ้งไว้ไง เข้าใจไหม มันอยู่แล้วเอาไปแล้วก็ไม่เอาไปด้วยไง เราไปค้นดูดิมันจะค้นไม่ได้แต่เขาอยู่ ไปถามเขาว่าตอนเข้ามาน่ะ มันมีอะไรอยู่ไหมอะไรเนี่ยซุกซ่อนอยู่ไหม ก็ไม่ยากหรอกนึกถึงหลวงปู่ก็ส่งวิญญาณมันไปก็จบแล้วไม่มีอะไร
สามารถทำได้ที่บ้านเลยหมายถึงถ้าเขาฟังอยู่ทำได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยฮะ คือวิญญาณมันไปจากคนนะมันเกาะคนไปนะฮะวิญญาณนะ ส่วนใหญ่ หรือไม่ก็ไปตามรูปลักษณ์ที่เขาทำไว้นะอย่างกุมารอย่าง นางตะเคียนอย่างพวกพายอะไรใช่ไหม ไปกับรูปลักษณ์ที่คนเขาสร้างขึ้นนะอย่างนั้นแหละ